ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ผม N1XD วันนี้เราก็จะมาเฉลยอีสเตอร์เอกแมป JOOD PIECE กันนะครับ โอเค สมมติเราอยู่เกาะแรกนะ ให้เราไปเกาะหิมะ โอเค นะครับ เกาะหิมะอยู่ทางไหน ไม่รู้ มาตรงนี้ปุ๊บ มองซ้ายมือ มองซ้ายมือครับ โอเค มองซ้ายมือ แล้วก็ ตรงไปนะครับ แค่นี้เราก็จะมาถึงแล้วนะครับ เกาะหิมะ แค่นี้เราก็จะมาถึงแล้วนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวแน่นอน อีสเตอร์เอกอยู่ตรงไหนตามมา อีสเตอร์เอก อีสเตอร์เอก ให้เราโดดมาตรงนี้ครับ โดดมาตรงนี้ อีสเตอร์เอกนะครับ โดดมาตรงนี้ ถามว่าอยู่แถวนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ ให้เดินมาตรงนี้ นี่นะ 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 นี่นะทุกคน นี่เนาะ นี่ เฮ้ย ผิด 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 แป๊บ เดี๋ยวมาแป๊บ มันผิดพลาดทางเทคนิค โอเค ผมมาละ มาตรงซี่นะครับ นี่นะ นี่ ลงไปปุ๊บ นี่เนาะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวกดให้ดู โอเคนะครับ เราจะได้ค่าหัว 50 ล้านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ ไปละ บ๊ายบาย มีแค่นี้แหละ คุณนะค่อยหา ขี้เกียจ